พุทธวจนะ ฆราวาสชั้นเลิศ ภรรยาที่หกแบบที่หก ภรรยา ภรรยาใดในโลกนี้เห็นสามีแล้วชื่นชม ยินดี เหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีศีล มีวัตร ปฏิบัติสามีภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า สักขีภริยา ภริยาเสมอด้วยเพื่อน ภรรยาแบบที่เจ็ด ภรรยาใดสามีเฆี่ยนตีขู่ตะคอก ไม่โกรธ ไม่คิดพิโรธโกรธตอบสามี อดทนได้เป็นไปตามอำนาจสามี ภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าทาสีภริยา ภริยาเสมอด้วยทาสี ภริยาที่เรียกว่า วัฏกาภริยา โจรีภริยา อัยยาภริยา ภริยาทั้งสามจำพวกนั้นล้วนแต่เป็นคนทุศีลหยาบช้า ไม่เอื้อเฟื้อ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก ส่วนภริยาที่เรียกว่า มาตาภริยา ภัคคินีภริยา สักขีภริยา ทาสีภริยา ภริยาทั้งสี่จำพวกนั้น เพราะตั้งอยู่ในศีล ถนอมรักไว้ยั่งยืนเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติ สุชาดาภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้แล เธอเป็นภริยาจำพวกไหน